ภาพนี้ของโบว์เมลดาทำชาวเน็ตแห่ซูมจนจอแตก เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักสุดๆค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้พระเอกตี๋ อาเล็กธีรเดชและนางเอกสาวโบว์เมลดา ยอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ บอกเลยว่าเรียกเสียงฮือฮาให้กับบรรดาแฟนคลับที่เชียร์กันเป็นอย่างมาก จุดเริ่มต้นความรักครั้งนี้ก็คือตอนไปถ่ายรายการอาหารของอาเล็กด้วยกัน ทั้งคู่เพิ่งเริ่มเรียนรู้ศึกษากัน เห็นกระแสข่าวมาสักพักแล้วที่มีชื่อผมกับน้อง พวกเราเพิ่งเริ่ม แต่คนดูนำเราไปแล้ว ใจเย็นๆกันก่อน เราสองคนยังไม่รีบ และล่าสุดค่ะ ในอินสตาแกรมของโบเมลดา เธอได้โพสต์ภาพของตัวเอง แต่งานนี้ดูเหมือนว่าเงาสะท้อนในกระจก จะทำแฟนคลับอดแซวกันไม่ได้ จะเป็นเงาของใครไปได้ล่ะคะ นอกจากพระเอกหนุ่มหน้าตี๋ อาเล็กธีรเดชนั่นเองค่ะ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ว่าเห็นเงาตากล้อง เห็นในเงากระจกนะคะว่าใคร นั่นแน่ พี่อเล็กแน่ๆ โฟกัสคนถ่ายแล้วหนึ่ง น่ารักสุดๆเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย